โอ้ โอ้ โอ้เรียบ ครับสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน คู่เอกนำรายการนะครับของศึกเพชรยินดีแอป prydetv นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ เป็นฝ่ายแดงครับผมสองพยัคฆ์โอ้บูมเด็กเซียนโอ้โหบอกเลยตัวนี้ว่าสดจัดเลยครับในยุคนี้ครับปะทะกับมุมน้ำเงินครับเพชรเดชครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ ต่อยมาในยกที่สามเลยครับ บอกเลยว่าคู่นี้น่าดูน่าชมอย่างมากเลยครับโอ้ดูรูปร่างเนื้อตัวของเจ้าสองพยัคฆ์ครับ โอ้สูงยาวเข่าดีครับ <coughs> โอ้โหแล้วดูเหลี่ยมมวยฝีมือโอ้โห โดนเพชรเดชย้อนไปครับโอ้โห <coughs> ต่อยลำตัวครับแข้งซ้ายดักไว้ครับสองพยัคฆ์เขี่ยมีเขี่ยขาหน้าด้วยครับ โอ้ตอนนี้เลทเปิดมาแพงเลยครับ <coughs> โอ้ยล้มลงไปอีกแล้วครับสองพยัคฆ์ อ่าสองรอบแล้วครับ <coughs> โอ้โหแม่ มีอีกรอบด้วยโอ้ยล้มบ่อยๆไม่ดีเหมือนกันนะครับสองพยัคฆ์ โอ้ยดัดหลังลงไปเลยครับ พี่เลี้ยงน้ำเงินบอกว่าให้ตุยทองนะ โอ้มีศอกด้วยครับ อ่าเริ่มเล่นของหนักแล้วครับเพชรเดช โอ้ย โอ้ยตีโอ้ยตอนนี้เสียงเฮลั่นเลยครับ โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหไม่ต้องนับเลย โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับแม่ โอ้โดนหมัด โอ้ดูครับยังนิ่งอยู่เลยครับสองพยัคฆ์ โอ้โห มวยพลิกอีกแล้วครับ โอ้อาฉีดท่วมอีกแล้วผมว่า โอ้ดูครับโอ้หยุดหยุดความห้าวเลยครับแอบเพชรเดช โอ้ดูครับยังไม่ฟื้นเลยครับสองพยัคฆ์ โอ้ ดูภาพช้าอีกทีครับ ไอ้ง่อยโอ้โห หลับกลางอากาศเลยครับสองพยัคฆ์ดูกันอีกทีนึงครับ ไปง่อยโอ้โหเข้าไปที่ขมับเต็มๆเลยครับ โอ้ดูอีกทีครับ โอ้โหหล่นเลยครับ สรุปเลยครับเป็น เพชรเดชครับผม โอ้โหพลิกเอาชนะน็อกในยกที่สามเพียงเท่านั้นครับ โอ้โหดับดอกดูครับ หยุดความห้าวเจ้าของเจ้าสองพยัคฆ์ครับ โอ้ใครจะไปเชื่อครับ โอ้แล้วเรทอย่างแพงเลยครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ